DSI เรียกสอบห้าปากสำคัญคดี แตงโม รวม มงคลกิจ หนุ่มกรรชัย และ บินไทย คดีการเสียชีวิตของ แตงโม ภัทรธิดากลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งหลังจาก DSI อนุมัติรื้อคดีเพื่อหาข้อเท็จจริงว่ามีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรม หรือไม่ ก่อนหน้านี้ ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ หมอธวัชชัย อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ และณวัฒน์อิสระไกรศีล ได้ร่วมกันจำลองเหตุการณ์แตงโมพลัดตกเรือแต่ผลการทดสอบไม่สอดคล้องกับคำให้การของคนบนเรือ ล่าสุด DSI เตรียมเรียกสอบพยาน ห้า ปากประกอบด้วย สาม กรัม พอพาน หกสิบแปด มงคลกิจสุขสินธารานนท์เข้าให้ปากคำแล้ว สิบเอ็ด กรัม พอพาน หกสิบแปด กรรมการผู้จัดการบริษัทดีคืนดีวันจำกัดและหนุ่มกรรชัย สิบสาม กรัม พอพาน หกสิบแปด ท็อปบิน และไทยเอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ สิบแปด กรัม พอพาน หกสิบแปด พอ ตอเต่า ตอเต่า ปอพีนวิทย์รอดบางอย่าง การเรียกสอบพยานครั้งนี้จะเป็นการสอบแบบส่วนตัวเพื่อให้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมและไขข้อสงสัยในคดีการเสียชีวิตของแตงโม ให้กระจ่าง DSI จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสรุปสำนวนคดีและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป